สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะช่องฟีนฟาร์ แฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ไหนคะคุณพ่อ
ดีตูวะบีชรีสอร์ทนะครับ
ว่าบีชรีสอร์ทนะคะ
นี่เรามาถึงแล้วนะครับนี่บรรยากาศนะครับโอ้โหลมแรงมากตอนนี้
ลมแรงมากเลยค่ะทุกคนแล้วก็ติดชายทะเลด้วยนะคะทุกคน
แรงจริงๆ ใช่ครับนี่บรรยากาศสวยมากเลยครับรีสอร์ทเขา
แล้วพี่หรือว่าแทนหรือว่าน้องก็ได้นะคะจะบอกว่าถ้าพี่ๆหรือน้องๆเนี่ยเล่นน้ำเนี่ยต้องมีผู้ปกครองดูแลนะคะ เดี๋ยว
น้ำทะเลคงจะเล่นไม่ได้แต่เขาจะมีสระให้ตรงโน้นครับเป็นสระน้ำโน่นเห็นไหมฮะอ๋อ
ใช่ ตรงนู้นค่ะ แต่ว่าสระนี้นะคะจะเปิดประมาณ6 โมงค่ะ
สระวันนี้จะเปิด6 โมงเย็นนะครับ
ใช่6 โมงเย็นจนถึง4
อ่ะ
ทุ่มค่ะ ไปเราไปดูห้องพักกันดีกว่านะคะ
ไปพี่โซฟีน่ากับน้องฟาเรียจะ
เราจองห้องพักไว้2ที่นะคะ อันนี้นะคะก็จะติดชายทะเลส่วนอีกอันนึงของหนูกับครอบครัว ก็จะอยู่ติด
อีกที่หนึ่ง
สระ
ตอนนี้เรามาดูเป็นห้องรวมก่อนนะครับ
ห้องรวมก่อนนะคะ แล้วก็แต่เดี๋ยวมันมีสระอีกด้วยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูห้องก่อนดีกว่าแล้วก็เราก็ไปดูไปกัน
ได้ครับได้ครับนี่นะครับ
คือตอนนี้นะคะ ทุกคนคนเยอะมากเลยค่ะทุกคน
ตอนนี้คนเยอะมากนะครับ พี่โซฟีน่าจะพาขึ้นไปเร็วๆพี่โซฟีน่าพาขึ้นไปเลย
ไปขึ้นมาเลยค่ะ เลย ตอนนี้นะคะ
อ้าวแดเนียล เราไปดูห้องพักกันนะครับ
นี่ค่ะ
Ah, situ tepi tu be.
ห้องพักจะมี2ห้องนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมห้องที่1ก่อนนะคะ เราจะเอาห้องไหนก่อนดี
ห้องไหนก่อนกัน
ห้องน้องฟาเรียก่อนก็แล้วกันนะเลย
อ๋อโอเค โอ้ยห้องน้องฟาเรียน้องฟาเรียปวดเยี่ยวมามิ
สวยมากเลยค่ะทุกคน
โอ้โห ห้องพักนะครับโอ้โหสวยมากครับห้องพักนี่มีม่านสามารถเปิด
ทุกคนค่ะ มานี่สิคะทุกคน
ครับ
แล้วก็ด้านนอกนะคะ ถ้าใครจะกางเต็นท์ก็กางได้นะคะ
อ๋อตรงนั้นมีให้จุดกลางเต็นท์ด้วยนะครับ
มีเต็นท์ แล้วก็ตรงนั้นที่คนเยอะๆเขากินข้าวกันอยู่นะคะ
ตรงนั้นอ๋อตรงนั้นปะกินข้าวตรงนี้มีนกยูงนะครับ
ใช่ค่ะ
มีนกยูงและไก่เซลกี้นะครับนี่ฮะ
ใช่ค่ะ
สวยมากเลยครับนกยูงนี่เห็นแล้วอยากเลี้ยงด้วยเลยครับ
พ่อคะพ่อคะแบบนี้เลยค่ะ
ลูก
ใครที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะตื่นมาปั๊บมองตอนนี้ปั๊บ
โอ้โหสวยมากตรงนี้สวยมากตื่นเช้ามาได้แบบ
ใช่ค่ะสดใสเลยนะคะ
มองดูนกยูงโอ้แบบบรรยากาศฟินเลยครับ
แต่ว่าของพวกเรานะคะ เดี๋ยว ห้องนี้นะคะ ก็มีคน
เขาจะเป็นห้องนะครับนี่ห้องนอนเนี่ยน้องฟาริอย่าเพิ่งไปดึงลูกอย่าเพิ่งไปดึงลูก
โอ้ยน้องฟาเรียเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
เขาจะมีไว้ให้สำหรับเด็กด้วยนะครับเนี่ยเด็กๆไว้สำหรับนอนข้างล่างนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือเอามาเองนะคะทุกคน
อ๋อไม่เหรอครับ
ใช่
<laughs> ก็ใจผิด อ่ะห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ
ห้องน้ำรวมจะเป็นแบบไหนมาดูกัน
นี่นะครับ
ทุกคนค่ะห้องน้ำมันไม่ใช่กระโดดนะคะ
นี่ห้องน้ำ
มันมีบันไดค่ะ
อ๋อมีบันไดโอ้โหนี่ห้องน้ำมีบันไดด้วย
ตึ๊ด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 
อ้าว
เปียกค่ะคุณพ่อ
เปียกนะครับในห้องน้ำนะครับโอ้โห เอาเราไปดูอีกห้องนะครับเราไปดูห้องนี้อ๋อตรงนี้ก็ไว้สำหรับที่ใส่อาหารนะครับนี่ฮะ
ป่า ไม่ใช่ของที่เก็บของก็จะมีแบบพวกแก้วอะไรประมาณนั้นนะคะ
เก็บของนะฮะนี่โอ้โห เก็บแก้วเก็บจานนะครับ
เป็นป่า ไปค่ะเราไปดูห้องที่2กันดีกว่า ห้องที่สองก็จะเหมือนกันนะคะทุกคนมีคนไหมไม่มี เอาทีวีหายค่ะทุกคน
มันเป็น เอ้าไม่มีทีวีห้องนี้
มีค่ะแต่ว่าทีวีมันหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เอาไม่มีทีวีแล้วจะดูอะไรคืนนี้
กิบลาอยู่ทางนี้โอ้ยไม่ใช่
ใช่ครับอิบลัตก็คือละหมาดไปทางนี้นะครับสำหรับอิสลามที่มา
ใช่
ก็หันอิบลัตนี่ยืนตรงอย่างนี้แล้วครับแล้วหันไปด้านโน้นแล้วครับละหมาด
แต่ว่ามันก็จะมีลูกศรอยู่นะคะ
ใช่ใช่ครับมันมีตั้งให้ใครอย่าไปหยิบทิ้งนะครับถ้าไปหยิบขึ้นมาเนี่ยละหมาดงงเลยครับ นี่นะห้องก็กว้างโอเคอยู่นะครับพื้นเป็นพื้นไม้ครับนี่ ไม้สวยดีครับไม้สวยทำ
หนูอยากมีบ้านแบบนี้บ้างจังพ่อ
สัตว์ปาเก้แววห้อง
ไปค่ะเราไปดูห้องที่สองกันดีกว่าเนาะไปเราไปดูห้องเรากันไป ตอนนี้นะคะก็ถึงแล้วนะคะ ห้องเราไปค่ะเราเข้าไปดูด้านในห้องกันดีกว่าค่ะ
โอเคพาไปเลย
ไปเลยค่ะ นี่นะคะเล่นสระน้ำเสร็จนะคะ ไปทางนู้นเลยนะคะ
อ๋อไปขึ้นไปเลยค่ะขึ้นไปดูห้อง
โอเคได้แล้วนะคะตอนนี้
ไม่ต้องดึงออกไม่ต้องดึงล็อกเหล่าเดี๋ยว โอ้โหข้างนอกมันเป็นกระจกนะครับ อ๋อ
ทุกคนนี่ไอที่พี่ชอบที่สุดเลยก็คือนี่ค่ะ พ่อช่วยดึงหน่อย
โอ้นี่มันสามารถนอนข้างล่างได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ดึงออกมาเลยพี่ เดี๋ยวเอาคุณพ่อช่วยเอา
มันหนูกลัวว่ามันจะติด
เอาลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อย
หนูจะ
โอ้โห
มันกว้างมาก
มันยอดมากเลยพระเจ้าจอร์จ คือแบบว่ามาหลายคนนี่คือ
คือนอนได้
ห้องนี้สามารถนอนได้ผู้ใหญ่2 4 คนนะครับ4 คนนอนได้เลยตรงนี้ก็สามารถนอน
ห้าคนค่ะคุณพ่อ ห้า
มีโซฟาด้วยนะไอโซฟาครับโซฟา
ไปค่ะตรงนี้นะคะก็จะมีตู้เย็นด้วยมาดูกัน
มีตู้เย็นเรามาดูข้างในตู้เย็นมีอะไรให้มั่งนะครับ
ก็มีน้ำสไปแล้วก็อันนี้ที่พ่อชอบ
อันนี้ เราไม่รู้ว่าเขาจะให้หรือเปล่านะครับเราต้องถามเขาดูก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้มีปิ้งขนมปังที่ปิ้งขนมปังก็มีให้นะครับ
แล้ว ใช่
มีที่ต้มน้ำร้อน แล้วก็มีแก้วกาแฟ
เดี๋ยวก็ไปซื้อขนมปัง
อันนี้น่าจะเตรียมมาให้แล้ว อันนี้เป็นโคมไฟนะครับเราไปดู
เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันค่ะ
ได้ครับพี่สปินัทพาไปดูห้องน้ำเลย
ไม่ออก
สไลด์ครับพี่สปินัท
เสร็จแล้วเหรอ
ครับ
เอ้าไข่บุ๊กโมเนาะ
โอ้โหนี่ห้องน้ำครับ
โคตรสูงเลยทุกคน
โอ้โห ทุกคนต้องเดินลงนะครับเวลาเข้าห้องน้ำที่นี่นะครับ
ทุกคนมันเปียก เดี๋ยวหนูขอ
นี่นะครับอ่างล้างน้ำนะครับมี สำหรับใส่ด้วยนะครับโอ้โหทันสมัยมาก built-in งานดีมากครับผม งบประมาณที่สร้างตัวนี้นะครับผมว่าน่าจะหลายสิบล้านนะครับ นี่ครับ
คุณพ่อ
พื้นนี่ไม่ได้เป็นพื้นไม้โดยตรงนะครับนี่ครับพื้นเขาปูพื้นปาพื้นไม้แบบ ก็เรียกเชอร์วูดไม้อะไรสักอย่างนี่นะครับ
เดี๋ยวปิดนะคะ
ครับผมปิดเลยครับ โอ้โหบรรยากาศดีมากไข่ล่อแล้วพี่เราไปนัด นี่นะมีหมอนให้6ใบครับสามารถนอนได้6คนนะครับ
6 ใบ
มีหมอนกอด1ใบนะครับ คืนนี้ก็คือคุณพ่อกับคุณแม่จะนอนข้างบน
ไม่
ลูกก็จะนอนข้างล่าง2คนนะครับ
ไม่
อะไรฮะลูก
ไม่เอา
อ้าวทำไมล่ะ
ให้คุณพ่อคุณแม่เป็นนอนด้านล่างพวกลูกสองคนนอนด้านบน
โอเคโอ้โหบรรยากาศดีมาก ทีนี้เรามาดูข้างนอกต่อนะครับ ยังมีไอ้นี่ให้ด้วยครับนี่กันยุงครับเผื่อกลางคืนมียุงเข้ามานี่ ม่านของเขานะครับโอ้โหม่านทำเหมือนลายไม้นะครับสวยดีครับสวยดีครับ
มัน หนูว่านะคะที่นี่
แบบคลาสสิกอะครับคลาสสิกมาก
หนูว่านะคะคุณพ่อที่นี่ตกแต่งด้วยลูกไม้หมดเลย
นี่ข้างนอกที่นั่งตรงนี้ก็มีที่นั่งให้ด้วยนะครับโอ้โหแล้วนู่นมี banana boat ด้วยนะครับ นะฮะแล้วตรงนี้พอออกมาปุ๊บก็ตรงนี้ก็เป็นสระน้ำมีสไลเดอร์ให้เรียบร้อยนะครับโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยเดี๋ยวเรามัน
เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นสระน้ำตอน6 โมงนะคะ
วันนี้ก็เปิดสระน้ำ6 โมงใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงตอน6 โมงนะ
โอเคค่ะ
โอเค
บาย ฮ่าอันแน่ที่เห็นโดยใส่ชุดว่ายน้ำปับปับเรียก็ถูกต้องนะคะแต่เดี๋ยวนะคะเราก็จะไปเล่นน้ำกันแล้วนะคะ แต่ว่าก็ต้อง6 โมงก่อนเนาะแล้วก็ ก่อนจะถึง6 โมงพวกเราก็เลยมาถ่ายคลิปที่นี่ก่อนใช่ไหมคะ
เรามาดูทะเลแถวนี้ครับดูว่าทะเลมันสวยงามมากเลยครับดู
อย่างที่พี่บอกไปค่ะ ห้ามเล่นน้ำทะเลดูน้ำทะเลก่อนนะคะ
คลื่นลมแรงมากถ้าจะเล่นต้องมีผู้ใหญ่คอยดูนะครับ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะครับเป็นภาพที่สวยงามมากครับ บรรยากาศก็ดี น้องฟาเรียวาดอะไรเอ่ยน้องฟาเรียทำอะไรเอ่ยตอนนี้ น้องฟาเรียกำลังวาดรูปนะครับโอ้โหวิ่งหนีไปแล้วติ้งนิ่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 ง น้องฟาเรียเชิญมาโอ้ย น้องฟาเรียนะครับวาดรูปนะครับวาดรูป อย่าหยับทรายลงมาเล่นนะครับน้องฟาเรีย
จากการใช่ปะ
อ๋อ หนูนะครับมีคนมาแล้วครับ ใครเอ่ยแดเนียลมานี่มานี่มาแดเนียลมาโอ้โหแดเนียลใส่ชุดสไปเดอร์แมนเลย โอ้โหไปแดเนียลแต่เปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวจะเราไปเล่นน้ำกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราเล่นทรายกันก่อนประเดี๋ยวเราก็จะไปกันที่สระว่ายน้ำนะครับ น้องฟาเรียอ๋อเล่นอะไรครับ
เดี๋ยวหนูนะคะจะสร้างปราสาททรายจากดิน
โอ้ สไปเดอร์แมนอ้าวแดเนียลไปแล้วเหรอ หนูดูชุดสไปเดอร์แมนยืนคู่กันยืนคู่กัน ยืนคู่กันฮะ เอาไปไหนเอาไปไหนลูกเอาไปไหนลูก เอาไปให้มาเหรอเอาไปให้มาเก็บเอาไปให้มาก่อนเอาไปให้มาก่อนเอาเดี๋ยวไปแล้วนะครับใส่ชุดสไปเดอร์แมนนะครับอันนี้น้องฟาเรีย
จะไปละแม่มะนองเลย
อ๋อสไปเดอร์แมนเหมือนน้องเลยเหรอ
นั้น โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สระน้ำแล้วค่ะ เมื่อกี้หนูแอบเล่นน้ำก่อนนะคะนิดนึงไปค่ะ
ไม่โยกกระโดดขึ้นบนนั่นแหละโดดกระโดดจับเลยลูก1 2 3วิ่งเลย เห็นไหม <laughs> ตาโกมาโนตาโกตวากาปอ
อันนี้
เอาใหม่กาลิกีกาลิกีอีกรอบลูกอีกรอบอีกรอบ เอาตราตราอายจีเอาไปนิดนึง
พอแล้ว
อีกนิดนึง1 2 3โอ้ เดี๋ยวนะลูก
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ
อันนี้นะครับวันนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับเป็น
เลิกหมดแล้วค่ะทุกคน
เราจะกลับแล้วเนาะวันนี้เรามาอยู่ที่ ก็ยังอยู่ที่ รีแลกตัวบีชรีสอร์ทนะครับบรรยากาศดีมากเลยครับเนี่ยให้ดูบรรยากาศนะครับ ถ้าใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยวก็มาได้นะครับที่นี่ก็อยู่ไม่ไกลครับรีสอร์ทเดียวส่วนตัวเนื้อที่ประมาณ60ไร่ครับมีที่พักเยอะแยะตามไปเลยนี่คนมาเที่ยวครับ นั่งสวยนั่งงามกันอยู่ครับผมนี่บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับ
แต่ว่าเด็กก็อยู่ไม่หยุดเลย
เนี่ยเรา ปีนนำขึ้นไปเลยหรือพาขึ้นไปดูข้างบนไป น้องฟาเรียขึ้นไปเลยครับไม่ต้อง
ตรงนี้จะเป็น ร้านกาแฟค่ะ
นี่จะเป็นร้านกาแฟนะครับสำหรับใครมาก็อยากจะมากินอาหารร้านกาแฟร้านกาแฟก็มาตรงนี้ได้นะครับ
แล้วก็มีถ่ายรูปไหมคะ มีเค้ก
ไปขึ้นไปเลยครับเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ชารอนไม่ขึ้นไปขึ้นไปก่อนเร็วอย่าแช่เร็ว เร็วแต่อย่าแช่กันอยู่ค่ะขึ้นไปเร็วมาเดินขึ้นไปเลยค่ะ อย่าชิงน้องกักขึ้นไปเลยอย่าชิงน้องกักไปพ่อเรากักกินมาเลยกัก นี่นะครับข้างบนก็จะเป็นต้นสนนะครับแล้วมันจะเป็นเหมือนป่าสนเลยครับที่เนี่ย ก็คืออยู่ชายทะเลและอยู่โซนป่าสนเนี่ยครับ โอ้โห นี่ให้ดูบรรยากาศสวยมากครับ บรรยากาศสำหรับคนที่มาชอบชิลๆนะครับนั่งสบายๆก็มานั่งเล่นได้ที่นี่นะครับ เนี่ยฮะเรามาดูบรรยากาศข้างบนนั้นครับ นี่ฮะโอ้โหแล้วดูยืนตรงนี้นะครับโอ้โหลมดีมาก โอ้โหลมดีจริงๆครับนู่นก็มีเด็กเล่นฟุตบอลกันอยู่นะครับระหว่างรอเช็คเอาท์ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับ เรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่นะครับโอ้โหนี่ ทะเลนี่สุดลูกหูลูกตาเลยครับ แล้วเรา3 คน 4 คน 5 คนทั้งหมดก็ต้องขอลากันไปแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับพี่สวินัทอย่าเอามือเข้าปากอย่าลืมติดตามเราด้วยนะครับพี่สวินัทฝากช่องหน่อยครับผม
อย่าลืมกดติดตามช่องพวกเราสองคนด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ในช่องอะไรอ่ะลูก ช่องอะไรอ่ะไม่บอก
ในช่องฟีนฟ้าแฟมิลี่นะ
โอเคจ้า
วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม
กด
ด้วยนะ
โอเคครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ